ที่จะบอกว่าเป็น ภาพที่โหดและสวยแน่นอนวันนี้
แน่นอน
ส่วนตอนนี้เรา
โบกมือได้ครับโบกมือเลยโบกมือเลย
นะครับไปกว่าเรือเอยเจ้าหน้าที่เอยนะครับยังคงมาเชียร์อยู่รวมไปถึงพี่ๆอาสาสมัครทั้งหลายนะครับ
ธงธงหน่อยยกธงหน่อย
รอรออย่าแซงรถนะคะ เพราะว่าถ้าแซงรถปุ๊บพี่กิ๊กตามไม่ทันนะคะ รอมาแชลพี่ด้วยค่ะลูก จ้า
ตอนนี้นะครับ
ในเรื่องของครัวเนี่ยต้องฟาดหางจระเข้ด้วยนะ
อ่ะฮะ
ประเทศบ้านฮะ
ช่วยกระโดดข้ามเลย
เราก็เลยมีโอกาสที่จะ
แต่เดี๋ยวถึงวันนั้นเนี่ยเขาต้องทำให้ทุกคนเนี่ยจำชื่อเขาได้แม่นยำแน่นอน
ถูกต้องแล้วนะฮะ
เนาะ มวยหรือเปล่าคะ ว่า
สับใหญ่
อ๋อ
เชนเกียร์หน่อยเชนเกียร์หน่อยอภิวัต
มาแล้ว อ่ะ
อภิวัตเดี๋ยวตอนถึงป้ายเข้าสู่เขตเพชรบูรณ์นี่ช้าๆหน่อยนะแต่ว่าเราถ่ายรูปแบบสวยๆกันหน่อย
โอ้งงมากนะคะ อืม
รีบยิงมัน
ฉันก็ลืมแกล้งจะตกแล้ว
ครับอ้าว วิ่งมาเลยนะครับวิ่งมาเลยครับตรงนี้ป๋าแข็งแรงนะครับป๋า
เล่นกล้องพี่หน่อยเล่นกล้องพี่หน่อย
อ่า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 
อะไรกันครับเนี่ยผมอยู่ในไหนเนี่ย
อ่า ตอนนี้ดิฉันอยู่ในโลกไหนคะเนี่ยเครียดไปบอกตามตรงนะคะว่าเครียดจริงๆกับ <laughs> เราต้องคอยระวังตัวตลอดเลย
ใช่ เครียดมากผมก็เครียดมากเลยตอนเนี้ย ใช่ วิ่งชนแก้วมาให้
เยอะ
นี่เลยนะแถวเลยมองไม่เห็นทาง แต่สิ่งที่ผมเห็นที่ผมจะว่าผมเห็นนะครับ
อ่า ตอนไหนงง นี่ขนาดว่าเรานั่งนั่งอยู่บนรถ เหมือนเลยนะคะ
ใครเอ่ย
ตั้ม
เอ้า ผมเหรอ เข้ามาที่ผมแล้วเหรอ
ครับผม